สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาฟังสิทธิพิเศษสำหรับผู้บริโภค VIP ที่ถือบัตรลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกิฟฟารีนนะคะ สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก็คือครั้งแรกที่คุณซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณจะได้รับสิทธิประกันคุ้มครองอุบัติเหตุในวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทตามตำแหน่งของท่านทั้งสามีและภรรยานะคะแล้วก็ยังจะได้รับสิทธิ์เงินคืนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อสินค้าของคุณนะคะ หลังจากนั้นเดือนถัดไปนะคะ ถ้าคุณทำยอดได้ เก้าพัน ในเดือนนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์เงินคืนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งขยับขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากตำแหน่งแรกถูกไหมคะ และในความคุ้มครองของประกันอุบัติเหตุอุบัติภัย และก็ทุพพลภาพถาวรนั้น ก็จะเช่นเดียวกันกับตำแหน่งแรกนะคะ จะได้รับความคุ้มครองที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทตามตำแหน่งของท่านทั้งสามีและภรรยานะคะ ภายในเดือนนั้นๆนะคะ และถัดมาถ้าเราถ้าสมมุติว่าเราทำยอดได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน บาทหรือ สี่หมื่นห้าพัน พี วี ก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนั้นน่ะเงินคืนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะทุกคน และเรื่องของประกันความคุ้มครองก็จะเพิ่มอีกตั้ง หนึ่งแสน บาทเชียวนะคะ ก็จะเป็นยอดที่ต้องคุ้มครองเราในวงเงิน สองแสนสองหมื่น บาทนะคะ ตามตำแหน่งของท่านนั่นเองนะคะ ได้ทั้งสามีและภรรยานะคะ คนละนะคะ ทุกคนย้ำว่าคนละ สองแสนสองหมื่น โอเคไหม เป็นยอดเงินที่ไม่น้อยเลยนะคะ เพียงแค่เราซื้อสินค้าใช้สินค้าในกิฟฟารีน กลุ่มที่เราจะใช้สินค้าก็จะมีหลากหลายกลุ่มนะคะ ก็จะมีอยู่ ห้า กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มสินค้าประจำ ครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแชมพูสบู่ยาสีฟันผงซักผ้าปรับผ้านุ่มอะไรกลุ่มนี้นะคะ และกลุ่มที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สาย healthy ห้ามพลาดนะคะ กลุ่มอาหารเสริมเลิศมากค่ะ เยอะแยะให้เลือกหลากหลายนะคะ และส่วนมาต่อมาจะเป็นกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่สามนี้ก็จะเกี่ยวกับกลุ่มของเกษตรนะคะ ทุกคนทำอ้อยทำมันทำไร่ทำนาปุ๋ยของเราใช้ได้ทุกกับประเภทชนิดทุกพืชเลยนะคะ และอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของเครื่องกรองน้ำนะคะ ซึ่งเครื่องกรองน้ำนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความเป็นด่าง ดื่มน้ำด่างอัลคาไลน์ได้น้ำแร่ดีต่อสุขภาพลดสารปนเปื้อนนะคะ น้ำที่สะอาดที่ทางการแพทย์แนะนำให้ดื่มต้องได้ผ่านการกรองจากเครื่องกรองที่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ และกลุ่มสินค้าของเราก็ยังมีอีกหลากหลายนะคะ อีกกลุ่มนึงก็จะเป็นสกินแคร์นะคะ เครื่องสำอางเมคอัพบำรุงผิวประทินผิวยังไงให้สวยใสตลอดกาลนั่นเองนะคะ สินค้าเรามีหลากหลาย